หลังจากได้น้ำมาประมาณนี้เนาะ
อืม
นี่
อืม
หลังจากนั้นเลยเอาน้ำนี่มาต้ม
เออมาต้ม
นี่เด้ขึ้นมาเลยนี่ มันผดขึ้นมาเลยนี่เดี๋ยวมันโผดนี่โอ้ เกลือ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  เกลือของแท้ เค็มทุกเม็ด สวัสดีทุกคน คลิปนี้จะพาทุกคนไปเบิ่ง วิธีต้มเกลือ ต้มเกลือแบบเคินว่า แบบวิธีดังเดิมแบบโบราณ อ๋อนี่เนาะอันนี้มัน อันนี้นี่คือ ดินทรายบ่แม่ อ๋อดินทรายในกองนี่เลยบ่ อ่าคือดินทรายนี่เขากวดกวดรวมกันจังซี่
แม่น
แล้วไปใส่น้ำไว้
ใส่แอ่งอยู่เทิงแล้วใส่
ใส่แอ่งอยู่เทิงเลยให้มันไหลออกมา เออไหลออกมาแล้ว เฮ็ดจังไดบัดนี้
ไหลออกมาแล้วจังซี่แล้วเราไปต้มน้ำ
โอ้แล้วมันไหลออกมาปุ๊บเต็มเลยเอาน้ำนี่ไปต้ม
แม่น
ต้มแล้วเป็นเกลือ
แม่น
เออ
อืม
ดินนี่เอาอยู่ไสดินนี่
แต่เห็นบ่นี่ตามอันนี้มันขึ้น
เออเอาบริเวณนี่บ่
แม่น
เอาบนอื่นก็ได้บ่
ได้เอาทงไห้อยู่ไห้อยู่นาก็ได้
เออ
เอามาอยู่ทุ่งนาตัวนี้
อยู่ไสก็มีบ่เกลือนี่
บ่แล้วมันก็มีแต่บ่อนมันมีบ่อนบ่มีก็บ่
อ๋อมีแต่บ่อนมันมี
แม่น
โอ้หลังจากได้ดินมาแล้วเอามาใส่โอ่งจังซี่เนาะ
แม่นมันมาใส่โอ่ง
อ๋อ
ใส่แล้วก็เอาน้ำใส่ใส่ก็ได้
เออเออเออเอาใส่เต็มบ่
ใส่เต็มจนจนมันอิ่มพู้นแหละ
เออแล้วมันก็สิย่อยลงมาจังซี่
แม่นตื่นเช้ามาแล้วเราก็จั่งได้มาอันมันก็มีอันอันอันนี้มันก็มาทางตามอันนี้
เอ อนี่เด้เนาะโมมันจะมีอันน่ะมันเนาะนี่เด้เด้
แม่น
มันออกอยู่ในนี่เด้อ๋อ
แม่น
โดนปานใดจึงสิเต็มคุนี่ ประมาณจักนาที
ก็ โดนเติบ
ชั่วโมงหนึ่งเต็มบ่
เต็ม
โอ้
ได้ส่ำใดแล้วเราก็จั่งไปใส่หม้อมันพอแล้วเราก็จั่งต้ม
เออ
ได้
เข้มบ่น้ำนี่
แกะเบิ่ง
แจ๊ะเบิ่งแล้วโอ้มึงเด้อสิลองซีมึงเด้อ
แกะเบิ่ง
อืมเข้ม น้ำเกลือเลยเนาะ
ก็แม่นกับเกลือเลยแหละ
อืม บริเวณนี่ต้มทุกปีบ่
แม่น ต้มทุกปี
นาสุเจ้าบ่อยู่นี่
บ่แล้วจ้างเพิ่นแหล้วนี่ก็ได้
อ๋อมาเช่าเขาเจ้าบ่
แม่นแม่น
อ่า
เช่าเพิ่นแต่ละปี
อ่าปีเท่าไหร่
ปีหนึ่งสามแสน
ปีหนึ่งสามแสนกีบ
แม่น
อ่า
เราก็มีแต่เป็นล็อกเด้ล็อกแต่ค่าหันมานี่บ่ได้แม่นว่าสิของผู้เดียวได้ ก็ล็อกหนึ่งหันก็ล็อกหนึ่งอยู่ในบริเวณประมาณหกเจ็ดล็อกพู้นแหละ
เออเออ อ่า แล้วสุเจ้ามาขูดเอาขูดเอาอยู่นี่เนาะ
แม่น
ต้มแต่เดือนใดหาเดือนใด
ต้มวางเดือน เดือนสอง หาเดือนสาม
เดือนสองหาเดือนสามเลยเศร้า
คันฝนตกลงมาเราก็ได้เซาคันฝนบ่ตกก็ต้มได้
โอ้คันพ้นตกเลยมดรถบ่
เออฝนตกแล้วหมดโลดบ่ได้ต้ม
อ่าโอ้โอ้โอ้ป้าภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะต้มเกลือเอาขายอยู่ใส่เกลือนี่
มันหักมีเขาเจ้าต้มแล้วแล้วเขาเจ้าเอามาซื้อเอา
เขาจะมาซื้อเอาบ่
แม่น
ขายเท่าไหร่
คุหนึ่งหกสิบ
คู่หนึ่งหกสิบพันคู่ดำ
ได้คุดำ
อ่าหลังจากได้น้ำเนาะ
แม่น
ก็สิเอาน้ำมาใส่อยู่พี่
น่าได้ใส่
นี่ โอ้ นี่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 อ่านี่
น้ำ
หลังจากได้น้ำมาประมาณนี้เนาะ
อืม
นี่
อืม
หลังจากนั้นเลยเอาน้ำนี่มาต้ม
เออมาต้มต้มมันบกแล้วเราก็
บ้าจักหม้อนี่หม้อสองหม้อนี่บ่
แม่นละ
อ๋อ
ต้มสองหม้อ
โอ้ใส่พื้นเนาะ
ใส่ฟืนเอา
อ๋อห่อนเนาะ
ฮ้อนแท
อายห่อน
้
ต้มจักชั่วโมง
โอ้ยโดนเติบสองชั่วโมง มาอันนั้นแต่เช้าอะไรนะก็ได้
อืม แต่เศร้าบ่นี่ ต้มจนมันแห้งบ่ว่าซั่นซะ
มันแห้งคือจังสีบกเล็กหน่อยหนึงเฮาไปจังตักได้
อ่าอันนี้เป็นเกลือเลยบ่ขาวๆนี่
แม่นแหละ
โอ้ โอ้เป็นเกลือเลยเด้อนี่พุ่นน่ะบ้าผดบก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 เลย ฟังเสียงผดพุ่นน่ะโอ้ยฮ้อนขนาดเลยนี่
ฮ้อนอีแหละ
อืมอันนี้ใส่เห็นยังตัวนี้ อ๋อ
เวลามันสุกเฮาก็ตักใส่หั่น
อ่าหลังจากมันแห้งแล้วตักขึ้นมาแล้วมาใส่คุนี่ อ๋อขากะลีเนาะ เออ
ที่แหละ
ตกต้มจนมันแห้งแห้งแห้งแล้วก็พอ
แห้งมันแห้ง
หลังจากมันแห้งแล้วขูดขูดเอาแล้วมาใส่ในนี่แล้วเอาน้ำลงมาใส่ใหม่
เออเอาน้ำลงใส่ใหม่
อ่าหลังจากนั้นแหละเอาน้ำเลยลงมาใส่อีก
อืม
โอ้คักเนาะ ในถังหนึ่งนี่น้ำถังหนึ่งนี่ซาวลิตรเนาะ ประมาณ
ซาวซาวบ่ถังเต็มถัง
เออประมาณนั้น
มา
เอามาใส่นี่นี่
สองถัง
พอดี สองถังสีนี่
แม่
ได้อันนี้ถังหนึ่ง อ๋อ
ตักคันมันเกลือบ่หลายมันก็บ่ได้ฮอดถัง สองถุอันนี้ก็บ่ได้บ่ได้
เออ แล้วบัดนี้ซอน้ำนี่สองถังสีนี่เอามาต้มนี่สิได้เกลือจักเท่าไหร่
จังว่าลางเทื่อก็ได้ครึ่งครึ่งประมาณนี้เฮาก็บ่ได้สั่ง
อ๋อ
เบิ่ง
ว่าง่ายๆคือน้ำสองถังนี่สิได้เกลืออยู่คันได้หลายแท้ๆก็ถังหนึ่งเนาะ
อืมแม่น
ถังหนึ่งสุดๆเนาะคันบ่ได้แท้ๆก็
ๆเออคันบ่ได้แท้ก็ครึ่งก็ครึ่ง
ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนี่มันสิก็สิประมาณคู่หนึ่งเนาะคู่ดำหนึ่งเนาะ
ก็สิได้อยู่ผู้ดำ
เออคู่ดำนี่หกสิบพันนี่คันเต็มคู่นี่เนาะ
แม่น แม่น
เบิ่งคอแน่
อืม
เหียนแล้วเด้อยาย
เห็น
เออเออโอ้แบบนั้นเนาะ คือว่า
เอออันหอยนั่นแหละเอามาโลด
ขายนี่ก็บ่ได้ยากเนาะ
ก็บ่ยาก
เขาเจ้ามาซื้อฮอดถึงที่แล้วแม่นบ่
เอามาซื้อเอาอยู่เลย
เออ โอ้ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะปีหนึ่งได้เท่าไหร่ถามนะ
ปีหนึ่ง ไอ้จังว่าก็จักสิได้เท่าใดเพราะว่ามันได้แล้วมันเฮาก็บ่ฮู้ว่า มันสิอยู่
เออได้จักล้านได้บ่ประมาณสามล้าน
โอ้ยมันก็บ่ได้ปานนั้นดอก
โอ
บ่ได้ด้อก เพราะว่ามันหลายคนอันนี้เด้คันสิร่วมกันเบิดนี่มันก็สิได้
จักคนมาต้มกันนี่
โอ้หลายแท้
มาสวยกันเนาะ อ๋ออันนี้คือเกลือแบบจากธรรมชาติสดๆเลยเนาะ
แม่นๆ
ชื่อว่าเกลือเจ้านี่รับประกันคุณภาพเนาะเข้มทุกเม็ดแม่นบ่ หึ
<laughs> เค็มแท้เกลือ
โอ้ คันได้ว่าเม็ดได้บ่เข้มนี่ยินดีคืนเงินเนาะ
<laughs> เอาไปโลดฉันบอกเค็มนะ
เออเกลือเพิ่นนี่ของแท้เด้อซุมเจ้าเด้อเค็มทุกเม็ดเพิ่นว่า
เค็มทุกเม็ด
อืม อ่านี่เด้เป็นเกลือแหละเนาะ
เป็นเกลือแหละ
มันสิเป็นสีขาวจังซี่บ่
เป็นสีขาวแบบนี้เลย
อ้าวข้อยเห็นบางบ่อนคือเป็นสีเหลือง เป็นน้ำๆบ่
มันมันก็มีลายอันนั้นได้เกลือลังลังบ่อนเกลือนี่มันจะเป็นสีเหลือง
ฮะ เออ
สีทาก็เป็นแบบนี้หักหักบ่คือกัน
เออเออเออ
ก็มีแต่บอนอันอันนี้นี่แหละ
อ๋อนี่เด้เป็นแล้วเรียบร้อยบัดนี้ตักขึ้นมาแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
โอ้ตัวนี้นี่ถือว่าได้หลายเด้อนี่เนาะ
ไปแล้วมันก็อยากจืดจากนั้นนั่นเอง
เออเออ ถือว่า สองถังนี่แล้วมาต้มนี่ได้เทื่อเดียวคือหมดเลยแม่นบ่
แม่น
ทิ่มเลยแม่นบ่
แม่น
เออ
แต่ว่ามันจืดเลย
เออเออ แบบนั้นเนาะ
นั่นแหละ
อืมจักครอบครัวถึงจะมามามาอันนี้
เออหลายครอบครัวได้หาหกเจ็ดพู้นแล้วคิดว่าคุณตาหลายนะ
เออ โอ้แบบนั้นเนาะ
เป็นสิบป้ายพู้นแหละ
โอ้นี่เด้เด้อแม่เพิ่นขูดนี่เด้เกลือนี่ขาวจนโผนอยู่ เออ คักเนาะ อันนี้หั่นคือเสียหญ้าออกแม่นบ่
เกลืออยู่ในนี่ได้
เกลืออยู่ในหญ้านี่เลย
เกลืออยู่ในเนี่ย
หญ้านี่ก็เอาไปใส่เลย
เอาใส่ต้องเอาลูก
อ่าโธ่ อ่าเออเออเออ แล้วขุดเอาพร้อมบ่ดินนี่
นี่ได้นี่ก็ขุดเอาแบบนี้ได้นี่นี่นี่เกลือนี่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 อยู่หัวหญ้าเขาขุดบ่ไปเด้
เออ เออ
เขาก็เสียมหัว
<laughs> เออแต่ว่าบ่ต้องห่วงเนาะ เพราะว่าเพิ่นไปต้มสุกคักแน่แหละ
เอ้ยบ่
ผ่านความร้อน
บริสุทธิ์คักแน่นี่แหละของแท้โลดอันนี้
เอ อ ของแท้เลยเนาะเกลือ อยู่บ้าน
บริสุทธิ์คักแน่นี่
บึกทงบ่นี่
นั่นบึกทง
เอ่อบ่อเกลือเด้อทุกคนเด้อนี่บ่อเกลือของเพิ่นนี่อยู่บ้านบึกถงเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตผู้ใดอยากมาเบิ่งหรือมาซื้อเกลือช่วยเพิ่นครับมาซื้อได้
แม่ แม่
เออ ต้มทุกมื้อบ่อยู่นี่
ต้มทุกมื้อคันฝนตกแล้วก็ต้มบ่ได้
เออมันเปียกแหละมันมัน
มันเปียกแหละมันลงเบิดแล้วก็บ่ได้
เออคันยามแล้งสิแล้วมันขึ้นมา
แม่แม่ที่มันขึ้นต้มได้ตั้งแต่เดือนสี่ห้าเดือนห้าเดือนหกก็
เดือนสี่ฮะเดือนเดือนเดือนหนึ่งบ่
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งหาเดือนห้าบ่
ปรากฏว่ามันแดดว่าซั่นซะ
เออคันมันแดดแล้วได้เนาะ
คันฝนตกแล้วก็บ่ได้
อ่าตัวมิแสดงว่าเงินนี่มิแต่อยู่ในดินทั้งนั้นเนาะ
ยาก ต้มบ่ได้ อยู่ในนี่แหละ
อยู่ในอยู่น้ำหญ้าน้ำดินนี่เนาะ
อยู่ในนี่แหละเฮ็ด้ไปนี่แหละอาชีพเพิ่นได้สั่ง
โอ เออเออเออ
บ่เฮ็ดแล้วก็จักสิเฮ็ดหยัง
ปีหนึ่งได้ ปีหนึ่งปันกันได้หลายปานใด
โอ้ยเจ้าของเพิ่นก็ได้หลายแล้ววักนี่ได้นี่นี่วักนี่ปะหานี่นี่สามแสนนี่ยาก
อ่า ว่าซุมเจ้านี่ผู้ต้มนี่ได้ปันกันได้หลายปานใด
โอ้ยก็คันอยากได้ก็ได้อยู่คนละสี่ห้าล้านมีลางเทื่อก็คันผู้ขยันอันนี้ก็ประมาณ
สิคนละสิบล้าน
สิบล้านสิบปลายก็เท่านั้นแล้วเวียกบ้านการเมืองอะไรลูกเอ้ยเฮ็ดหยังก็ดี
เออ เออพอได้ใช้ได้จ่ายเนาะ
ได้ใช้ได้จ่ายไปจังซั่นดอก
โดยโดยโดยเอ้า
เออ
ที่เขาดีกว่าเฮาบ่หาเนาะ
ก็ในนั่นแหละก็ดีกว่าอยู่ล่า
เออ โดยโดยแม่นแม่นนะเอาเลิกปานใดนี่ดินนี่
นี่ดินี่ซ้ำนี่นะนี่เสียออกนี่นี่
อ่า
แบบนี้เนี่ยตากมันแห้ง
คันขุดลงไปเลิกเด้ซะมันก็บ่มีเกลือบ่
ขุดลึกกะ กัดมีบ่มีเฮากัดมันก็มีอยู่แล้วหั่นเด้ ขูดมื้อเช้านี้มันก็เหลือมันขึ้นหั่นเด้ค่ะหยิบยับหยิบยับหั่นเด้
อ่า เออเออ
เช้า
โอ้เขาขูดเขาเห็นหล่นบ่
เออมันก็หยิบยับหยิบยับหั่นเด้เห็นบ่หั่นเหลือ
เออดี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 
คันสิเว้าแล้ว
ว้าพื้นนี่จนแปลนเนาะ จนแปลน โอ้ บริเวณน้ำแล้วเด้อนี่ อันนี้อีกเจ้าหนึ่งบ่นี่ เออ อันนี้ก็อีกล็อกหนึ่งเจ้าเป็นเจ้าเป็นเจ้าของดินบ่
แน่เจ้าของเพิ่น
อ่าต้มเองเนาะแล้วก็ให้ให้คนเช่านำ เออ
เช่าเพิ่นคือกัน
เออเออ
เช่าต้มคือกัน
โอ้อันนี้อันนี้ของเจ้าเนาะไอ้เนาะห้างตัวนี้ เออนี่ดิของเจ้านี่แบบห้างแบบห้างหมูเนาะยาวๆเลย
แม่น
ขุดชนี่ปุ๊บนี่เอาน้ำใส่เนาะหลังจากนั้นมันก็สิย่อยลงมานี่ดินี่ย่อยลงมาปั๊บปั๊บปั๊บใส่นี่ เต็มแล้วก็เอาไปต้ม โอ้ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะตัวนี้เนาะ เออ มือหนึ่งได้จาก ขู่มือหนึ่ง
โอ้ยก็ว่าบ่ได้ก็มื้อหนึ่งก็ได้อยู่หกเจ็ดคู่
หกเจ็ดขู่เนาะ โอ้ก็ถือว่า หกเจ็ดขู่เด้อมือหนึ่งหกเจ็ดขู่คู่หนึ่งหกสิบพันบ่
แม่นละ
อ่าหกหกกับสามสิบหกหกเจ็ดสี่สิบสองป้าโตก็ได้อยู่ประมาณ ห่วย สามแสนสี่แสนต่อมือแม่นบ่
แม่นแล้ว
สามสี่แสนต่อมือบัดนี้ต้มจักเดือนบัดนี้
ไม่ต้มไว้ห้อง
สามเดือนเนาะ
แม่นแล้ว
ห่วย มันก็ตกอยู่เบิ่งเด้อเอาไล่ซะห้าแสนต่อมือเนาะห้าแสนกีบต่อมือเดือนหนึ่งกับสามสิบมือ ป้ามันบ่ได้น้อยได้นี่ เงินทางนั้นได้นี่เนาะ พอโตโตแม่เพิ่นว่าว่าได้ปันกันผู้ละสี่ห้าล้านบ่แม่นแล้วแม่
มือได้ก็ได้มือบ่ได้ก็บ่ได้
อ๋อ
ก็บ่ได้
เอาเฉลี่ยกันเฉลี่ยมือหนึ่งได้ประมาณสามคู่เนาะคันหน่อยเนาะ แม่นบ่
กลัวอยู่สาม
นี่ไอ้เฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณห้าหกล้านเนาะ อย่างบ่ได้ได้เฉลี่ย ประมาณนั้นเนาะ ห้าหกล้าน กะสามสี่เดือนก็ได้อยู่ประมาณห่วยก็สิบสาวสาวสาวล้านสาวล้านก็กว่าประมาณนี้ได้เด้อฮะ อืมเอาเท่าไหร่เฉลี่ยต่ำต่ำไว้ดีเด้อ เอาประมาณนั้นเนาะโอ้ก็ได้หลายเนาะจะต้มกับเมียบ่
ต้มผู้เดียวนี่แหละบ่มีเมียนะ
ยังโสด ว้าเบิ่งเด้อผู้สาวผู้ใดอยากมาต้มเกลือน้ำอ้ายเพิ่นก็ มาได้เนาะพร้อมเปิดใจ ยังโสด <laughs> ผู้บ่าวผู้บ่าวต้มเกลือบันบึกเพิ่นยังโสดเด้อผู้ใดเบิ่งแล้วอยากมาอยากมาเฮียนต้มเกลือนะเพิ่นก็มาได้
ยังโสดอยู่
<laughs> โอ้อันนี้ หูแคมน้ำเลยเนาะ เอาน้ำแล้วนี่เลยบ่
เอาน้ำนี้แล้วแหละ
เออเอาน้ำตักตัวนี้ขึ้นมาใส่เลยอืม เออเออ พูดอ่ะป๊าดตัวผดบวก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 เลย อันนี้คือน้ำพ่อมาเกียมสิขึ้นต้มเลยเนาะ
แม่น
โอ้ โอ้โอ้เจ้าขวดเอาอยู่ใส่เจ้าอยู่นี่ก็อยู่นี่ก็แม่นบ่
อยู่นี่ของผู้หนึ่งต่างหาก
อ่าอีกเจ้าหนึ่งอีกนี่
แม่นละ
โอ้ โจ้พุ่นน่ะดีได้อ่างเพิ่นนี่ใส่ดินเลยนี่ เจาะลงมาเห็นเป็นหูเลยเป็นคือเตาเลย โอ้ ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะก็พอได้เนาะ
แม่น
นี่นี่นี่เด้เกลือเพิ่นนี่เด้นี่นี่เขาเบิ่งแหน่อ่าเกลือเพิ่นขาวงามอ่ะดิ นี่อันนี้มันเกลือธรรมชาติเด้อทุกคนเด้อเกลือแท้ๆเด้อนี่ หับประกันแม่นบ่เข้มทุกเม็ด
เข้ม
คันบ่เข้มนี่ยินดีคืนเงิน
แม่นแม่น
โอ้ ซื้อว่าเกลือแก้วของแท้เนาะ
บ่เข้มให้ซื่อๆเลย
ครับบ่เข้มให้ซื้อเลยเนาะเข้มทุกเม็ดโอ้ <laughs> โอ้นี่น่าซีมมันกันเด้อ อืม เค็มคักเนาะ เค็มคือเกลือเนาะ <laughs> เออ โอ้คันฝนตกเลยได้เศร้าเนาะ
แม่นละฝนตกมันบ่มีขี้ทา
เออเขาเอิ้นว่าขี้ท่าบ่
แม่นแม่น
อันโตที่ขาวๆขึ้นมาคือจังซี่นี่เขาเอิ้นว่าขี้ท่าเนาะ
แม่นแล้ว
เออ โอ้คักอะลี จักครอบครัวนี่มาต้มอยู่นี่นี่
หลายแล้ว
อยู่เทิงก็แม่นเนาะ
แม่นหมดแล้ว
โอ้ตามสายห้วยพุ่นเนาะ ป๊า
เทิงเทิงบ่ก็แม่นหมดบ่
ด โอ้บ้านเจ้าเนาะต้มกันเป็นอาชีพเลยเนาะ ต้มกันเป็นอาชีพไปเลยได้นี่ฮะ บ่แม่นต้มลิ้นๆได้นี่ฮะโอ้ต้มเกลือ โอ้ อันนี้นาเจ้าเนาะ
บ่แม่น
เจ้าก็มาเสาบ่
มาเช่าคือกัน
เออ
เช่าคือกัน
เออเออเจ้าของนาเพิ่นเด้ซะ
เจ้าของนาเพิ่นบ่อยู่หมู่บ้าน
โอ้บริเวณเพิ่นเอาดินนี่เด้อทุกคนโอ้ ฮาโต เหลื่อมมองๆเลยเนาะขูดเอาเนาะ เออนี่เห็นบ่นี่เพิ่นสิขูดเป็นกองเป็นกองคือจังซี่ เอาดินไปกองโฮมกันแล้วก็ไปใส่น้ำ เอาน้ำออกอืมคักกะเลย อยู่แคมห้วยเลย นี่เพิ่นว่าอยู่แคมเลยคำขาวเนาะ ซับในดินสินในน้ำเนาะ
คำขาวกับแม่
อืมมีแต่เงินทั้งนั้นเลยเนาะหญ้าเจ้านี่ โอ้
ขุดเอาสิแลมันขุดบ่ไป
เออ
ขัวเอา
หลังจากหลังจากขุดหญ้าแล้วจึงมาขูดอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่น
โอ้ อ่าอ่า
ขุดเอาซับเอาสิแล
ต้นตัวเป็นกองนี่คือพร้อมแล้วเนาะตัวเป็นกองนี่
เออตัวเป็นกองนั่นเป็นห้องห้องขี้ท่า
ขี้ท่าแล้วเนาะ
เออเอาตองเอาเอาไปต้มเนาะ
อืม ผู้ใดอยากมาซื้อเกลือธรรมชาตินะเพิ่นก็มาซื้อได้เด้อทุกคน อยู่บ้านบึกเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตทางไปมาสะดวก
บ้านบึก
เออ
เกลือเปิด
นี่เด้ขึ้นมาเลยนี่มันผดขึ้นมาเลยนี่เด็กมันโผดนี่โอ้ นี่เนาะนี่เป็นเกลือเลยเด้นี่ ขาวๆเออ คล้ายๆมันตกตะกอนเนาะมันก็จะเป็นเกลือนี่เด้
แม่นแม่นแม่น
นี่โอ้เกลือ เกลือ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  เกลือของแท้ เค็มทุกเม็ด
ถูกไหม
อืมนี่มันจะผดขึ้นมานะโอ้คักเลย อืมนี่แหละวิธีต้มวิธีต้มเกลือแบบดั้งเดิมแท้ๆเนาะนั่นแหละ
เกลือแม่นแม่น
ต้มแบบวิธีแบบชาวบ้านต้มแบบดั้งเดิมอะไรแบบนี้เนาะ
แบบดั้งเดิม
อ๋อ เกลือเกลือนี่บ่ได้ซื้อเนาะ
บ่ <laughs> มีแต่เซามีแต่เซาซื่อ
<laughs> ซื้อแต่แนวอื่นเนาะ เออเกลือนี่ถือว่า
เซาเพิ่น
อันผู้ใดมาเฮือนนี่ซ้ำสิกินเนาะเกลือเนาะ
โอ้ย
<laughs>
กินโลดล่ะเกลือ
เอออาหารใส่เต็มที่เลยแม่นบ่
โอ้ย
กินแบบให้เค็มกันไปเลยเนาะ
ใส่เลย